สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อารัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว อากาเป้ได้แต่งตั้งตัวเองเป็น King GEmperor ราชาแห่ง GEmperor อาณาจักรน้องใหม่ผู้โดนรับน้อง แต่ก็ไม่รู้เลยว่าโดนรับน้อง แล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดี ในหน้าประวัติศาสตร์ ดินแดนแถบนี้เคยเป็นของ Great Kingdom มหาอาณาจักร ได้ทำการก่อสงครามไปทั่ว อาณาจักรเทียรินก็โดน มหาอาณาจักรบุกด้วยคำกล่าวที่ว่าจะหายไปจากแผนที่ หรือเป็นส่วนหนึ่งของมหาอาณาจักรแน่นอนว่าเทรินเลือกทางที่สอง สงครามจบเมื่อ100 ปีก่อนที่อากาเป้เกิด ระยะเวลาของสงครามคือ 30 ปี เป็นการนองเลือดที่โหดร้าย สงครามมีสองฝ่ายคือ ฝ่ายมหาอาณาจักรกับฝ่าย 12 Kingdom มี 12 อาณาจักรที่เป็นหัวหอกในการต่อต้านและอาณาจักรเล็กๆอีกมากมาย Great Kingdom vs 12 Kingdom ในสงครามนี้มี Key People บุคคลสำคัญ 13 คน ซึ่งมี 1 Commander ผู้ไม่เคยแพ้ใครแต่แพ้ความชราภาพ เข้าร่วมสงครามมา 77 สนามรบ ตั้งแต่ 30-60 ปี โซโม มหาจอมเวทขี้ลืม เพราะการร่ายเวทของเขาไม่เคยซ้ำในสนามรบ 3 ลีโน บรรพบุรุษของมักกะโรนีที่เก่งที่สุดในทิศตะวันตก 4 โพลาน <coughs> บรรพบุรุษของดิเกตไว้ ถูกกล่าวถึงในนามหมีขาว 5 มอนท่า ชายใส่หน้ากากสีดำ เขาเป็นจอมเวทที่ออกไปสู้โดยใช้เวทที่เขาคิดขึ้นมา คืออาวุธพลังเวท การรวมของพลังเวท 6 เดลาวา ผู้นำของแบล็คสมิธ กลุ่มสมาพันธ์การตีเหล็ก รวมตัวกันไม่ผลิตอาวุธให้มหาอาณาจักร แต่ผลิตให้ฝ่าย 12 Kingdom ทำให้มหาอาณาจักรขาดอาวุธที่มีประสิทธิภาพ 7 รีมาร์ ผู้นำของมายา กลุ่มการค้าที่มีอยู่ทุกแห่งบทบาทคือการอายัดเงินไม่ขายเสบียงให้มหาอาณาจักร 8 ปาธนา สตรีผู้เป็นนักบุญ ผู้นำที่มาช่วยชาวบ้านจากภัยสงคราม 9 ริปเปอร์ สตรีโหด เป็นนักฆ่า ไม่สิ เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ฆ่านายทหารและครอบครัวของมหาอาณาจักร มีบันทึกว่ามีผู้เสียชีวิตหลายคนเกิน100ครอบครัว 10 บาโท หญิงวัย 12 ปี ทำลายเมืองมากที่สุดในหมู่โอเมก้า โอเมก้าคืออาวุธรูปแบบมนุษย์ เป็นเด็กวัย 12 ไม่ว่าชายหรือหญิง มีเด็ก 30 คนได้รับเลือก จะถูกใส่พลังเวท เกินที่ร่างกายจะรับไหว และพวกเขาจะมีอายุแค่ 15 ปี แต่มันประสิทธิภาพมาก พวกเขาหนึ่งคนสามารถถล่มปราสาทได้เลย ถึงมีประสิทธิภาพมากแค่ไหน แต่มีจุดอ่อน จึงไม่จบสงครามในเร็ววัน สามารถทำได้แค่เด็กที่มีอายุ 12 ปี หลังจบสงคราม ชาวบ้านรับไม่ได้ อาณาจักรจึงล่มสลายไป พร้อมเทคโนโลยีโอเมก้าหายไปตลอดกาล 11 สไลเดอร์ ตระกูลนี้มีรอยสักดาบข้างหลัง ตั้งแต่ต้นคอลงไปที่เอว พวกเขาเป็นตระกูลนักรบที่มีฝีมือ 12 แซม ชายที่เป็นตำนานของหัวใจราชสีห์ในเวลาต่อมา เขามาแสดงฝีมือในสนามรบ 13 จอร์จฟอย ชายแบล็กสกิน ผู้ยุติสงคราม ตำนานที่ถูกทำให้ลืม ในเหตุการณ์นั้นทำให้อาณาจักรต่างๆ ต้องมีเหตุของสงคราม ไม่มีอาจทำให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้